Till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached, head is matted black.
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dead.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับในเจ้าบักปัญหาในช่วงที่ยังไม่เต็มระบบนะครับ ไม่ใช่เต็มระบบยังไม่ได้ใส่เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะขี่รถกันไปโรงเรียนเลยนะครับ เป็นทางไปโรงเรียนของผมประจำนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือน ขี่ไปอยู่ดีๆแล้วรถมันดืบดับไปเลยวูบดับไปเลยแล้วก็มีควันนะเวลาสตาร์ทอีกรอบ เดี๋ยวดูรอบนี้มันจะรอดไหมถ้าเกิดไมค์เข้าลมเข้าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมกลัวลมจะเข้าอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยตุดสะบัด ไหนฟังเสียง เล้า เฮ้ยเฮ้ย ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่า ขี่ธรรมดาพอละอยู่ในโหมดrun in นะครับเราเพิ่งทำเสร็จ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวโค้งหน้ามันจะมีทางยาวใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจับหน้าไมค์ให้ดู เดี๋ยวผมจับหน้าไมค์ให้ดูเลย เดี๋ยวทุกคนคอยดูแล้วกันเดี๋ยวคอยดูหน้าไมค์ผม เดี๋ยวผมจับหน้าไมค์ให้ดู เดี๋ยวทุกคนอึ้งแน่ อุ้ยรถกระบะคันนี้คุณ พี่หลวดหรือเปล่าเพราะพี่หลวดไม่แต่งรถหรอก พี่หลวดแต่งรถก็เทแล้ว เฮ้ยตูดสะบัดอีกแล้วเถอะ ทุกคนนะเดี๋ยวผมจับน้ำไม้ให้ดูโค้งหน้านี้ ทุกคนจะตกใจนะ เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเบิ้ลกัน พร้อมมาเดี๋ยวผมจับน้ำไม้ให้ดู ผมเป็นไข้ทุกคนถ้าเกิดผมหายใจแรงก็ขออภัยด้วย ทุกคนผมจับน้ำไม้ให้ดู เนี่ยทุกคน พร้อมยังหนึ่งสอง พร้อมยัง หนึ่งสองพร้อมยังหนึ่งสอง นี่ไงครับทุกคนจับ น้ำใหม่ <laughs> <laughs> นี่ครับทุกคนจับหน้าไมค์แล้ว ก็อย่าตกใจนะครับทุกคนคือผมจับหน้าไมค์ให้ดูนะครับผมไม่ได้บอกผมจะจับไมค์รถนะครับผมจะจับหน้าไมค์อย่างเงี้ยครับ ทุกคนอย่าตกใจนะครับทุกคนไม่ใช่ ด่าผมไม่เอานะครับ ไปต่อเลยดีกว่าทุกคน ข้างหน้านี่จะเป็นหมู่บ้านเลยนะทุกคน พอเข้าหมู่บ้านเสร็จก็จะถึงโรงเรียนผมเลยแต่ว่าโรงเรียนผมอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ผ่านหมู่บ้านนี้ไปก่อนนะต้องผ่านหมู่บ้านนี้เสร็จแล้วค่อยไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ผมพยายามจะให้ดูหน้าไมค์นะทุกคนเดี๋ยว ทุกคนไม่เชื่อว่าผมขี่ไวไอ้ขี่ช้า ผมขี่60แล้วทุกคนขี่เร็วไม่ได้ รถไม่ให้ขี่เร็ว คือด้วยช่างเขาบอกว่า ขี่เอามาแล้วอย่าเพิ่งขี่อุ้ยรถไม่ล้างยิดเช่ อย่าเพิ่งขี่เร็วครับบอก เพราะว่าเดี๋ยวลูกมันฟิตจัดอ่ะ อันนี้เป็นลูก50มิลเบอร์100นะครับ เอาเสื้อเดิมควานครับ เพราะว่าทีแรกผมใส่53แล้วทีนี้ผม จะมาใส่ลูกเดิมแล้วผมเอาไป เชื่อมไอ้ตรงรอยโซ่น้อยมันโซ่น้อยมาสั้น เอาไปเชื่อมตรงรอยโซ่ราวลิ้นมันตีครับแล้วมัน ไอ้ มันตีเสร็จแล้วมันแตกพอมันแตกผมเลยต้องเอาไปเชื่อมนะครับ เอาดีกว่าโค้งหน้าติดไปแล้วกัน เฮ้ยอย่าดับนะ เสียงเครื่องอย่างเงียบเสียงเครื่องอย่างเงียบเลยทุกคน คลัตช์อ่อนมากทุกคนคลัตช์อ่อน เห็นไหม เอาไอ้เหี้ยอยู่เหลียบเกียร์ สองมือก็ได้ทุกคน ลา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  ชิวๆไปทุกคน ตอนนี้ผมว่าประมาณ8 โมงแล้วล่ะป่านนี้ เด็กน้อยเข้าแถวแล้ว ไม่ต้องแปลกใจคนถ้าเกิดโรงเรียนนี้เข้าแถวโรงเรียนผมเพิ่งเข้าครับบางทีก็อาจจะไม่ยังไม่เข้าเพราะว่า โรงเรียนผมนี่จะเลทการเรียนไปเช่นแบบ ของเขาเข้าเรียน8 โมงถึง9 โมงของผมก็จะประมาณ8 โมงครึ่งถึง10 โมงครึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ ของคนอื่นอาจจะ10 โมงครึ่งไอ้9 โมงครึ่งจนถึง10 โมงครึ่งแต่ของผมอ่ะ จะเริ่มตั้งแต่9 โมงจนถึง10 โมง ประมาณนี้ทุกคนไม่มันไม่มีครึ่งเหมือนคนอื่น นี่ทุกคนตรงที่เขามาแข่งรถกันเยอะๆ เพราะมันจะเป็นทางยาวลงไปนู่นเลย ผมไม่เคยไปแข่งกับผมเด็กดี ก็เดี๋ยววันนี้มันเป็นคลิปลองไมค์เฉยๆครับผมเอาไว้ทางใหม่ แล้วก็มารายงานแบบปัญหาด้วยครับ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตข่าวสารให้ฟังครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
Dance, dance till you're dead, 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 dead. Dance till you're dead, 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 dead. Dance, dance till you're dead, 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 dead.